สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้ต่ายชวนทุกคนมารดน้ำบำรุงต้นสลัดนะคะผักสลัดที่ปลูกไว้อยู่ในล้อยางค่ะทุกคนเนี่ยค่ะหลายล้อยางด้วยกันนะไม่ใช่แค่2ล้อยางนี้นะเดี๋ยวต่ายจะพาไปดูค่ะ ล้อยางอื่นๆก็มีนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยจ้า อ้าวทางนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นผักสลัดที่ปลูกอยู่ในล้อยางค่ะ นี่นะคะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือเป็นคราบของการรดน้ำนะคะเวลาบางครั้งเนี่ยไต่รดน้ำแล้วก็อาจจะมีพวกคราบดินกระเด็นมานะคะไม่ได้ว่าเป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรนะเนี่ยอย่างใบนี้ค่ะก็จะเห็นชัดเลย เนี่ยค่ะเป็น คราบดินติดอยู่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารดน้ำบำรุงผักสลัดที่ปลูกไว้ค่ะ รดน้ำด้วยอะไรบำรุงด้วยอะไรนะคะคลิปนี้จะบอกหมดอย่างละเอียดเลยค่ะเริ่มต้นเลยนะคะสำหรับการปลูกผักสลัดนะต่ายขอเล่าให้ฟังก่อนเลยตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะต่ายเพาะเมล็ด ลงในถาดหลุมค่ะซึ่งการเพาะเมล็ดนั้นนะคะต่ายก็ได้แช่น้ำก่อนนะนำเมล็ดไปแช่น้ำเป็นเวลา8ชั่วโมงหลังจากนั้นก็นำเมล็ดมาหยอดลงในถาดหลุมค่ะดินที่เราใช้ เพาะเมล็ดนะคะก็จะเป็นดินที่มีความร่วนหน่อยนะจะใช้ดินผสมกันกับตัวปุ๋ยคอกนะคะแต่ปุ๋ยคอกเนี่ยจะไม่ได้ใช้เยอะใครที่ไม่มั่นใจว่าดินของตัวเองร่วนแล้วหรือยังนะคะสามารถที่จะนำดินเหล่านั้นเนี่ยไปร่อนในตะกร้าก่อน นะไปร่อนในตะกร้าก่อนแล้วก็ได้ดินที่ละเอียดนะคะก็เอาดินเหล่านั้นแหละมาเพาะเมล็ดค่ะพอเพาะได้ต้นกล้าออกมาปุ๊บเราก็นำต้นกล้าเนี่ยมาปลูกลงในกระถางที่เราเตรียมไว้หรือจะปลูกในล้อยางแบบนี้ก็ได้นะคะต่ายก็ปลูกหลายล้อยางด้วยกันค่ะนี่บริเวณนี้ก็มีนะคะนี่ค่ะ เป็นผักสลัดนะคะ ปลูกอยู่2ชนิดด้วยกันก็คือคอสแล้วก็เรดคอรัลนะคะ เมื่อเราได้ต้นกล้าแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะพอต้นกล้างอกออกมาได้ขนาดที่พอดีค่ะเราก็นำต้นกล้าเหล่านั้นนะคะมาปลูกลงในล้อยางหรือปลูกในกระถางที่เราเตรียมไว้ค่ะเนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็มีการใส่ปุ๋ยนะคะบำรุงดูแลรดน้ำด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM แล้วก็รดด้วยฮอร์โมนนมสดค่ะวันนี้นะคะต้นกล้าของต่ายเติบโตมานะตอนนี้ก็คือ โตขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับผักสลัดนะคะแต่ยังนำไปทานไม่ได้นะคะระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะอยู่ประมาณ50วันค่ะวันนี้แต่จะชวนทุกคนมารดราดบำรุงต้นผักสลัดให้ผักสลัดของเราเนี่ยมีความกรอบมีความน่ากินแล้วก็มีรสชาติดีมากขึ้นนะคะซึ่งต้นของเราอยู่ในช่วงเจริญเติบโตนะวันนี้แต่จะใช้เป็น ฮอร์โมนนมสดนะคะทุกคนนี่ค่ะ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยเหมาะมากกับการใช้ ราดรดพืชที่เรากินใบค่ะ นี่เลยนะคะต่ายก็ได้เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำไว้แล้วนะ ก็เทลงไปเลย เนี่ยก็กะกะเอาค่ะ ส่วนมากแล้วต่ายก็จะไม่ค่อยได้ตวงนะทุกคนต่ายก็กะกะเอา คนให้เข้ากัน แล้วก็นำมาราดรดได้เลย จะใช้รวมกันกับฮอร์โมนไข่ก็ได้ จะใช้รวมกันกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ฮอร์โมนนมสดเพียงอย่างเดียวนะ ใช้ร่วมกันกับปุ๋ยหมักน้ำหมักอื่นๆได้เลยค่ะ อีก2ล้อยางทางนี้นะคะ แต่ก็จะราดรดไปเลย นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยถึงความแตกต่างนะคะ แต่ปลูกพร้อมกันหมดเลยนะคะ ต้นกล้าที่อยู่ใน2ล้อยางนี้เนี่ย รู้สึกว่าต้นเขาจะเล็กกว่า2ล้อยางก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวต่ายขอถ่ายให้ดูนิดนึงอันนี้ นี่คือ2ล้อยางที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วน2ล้อยางนี้ ต้นเขาโตกว่านะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าต้นเขาโตกว่า อันนี้คือมีการใส่ปุ๋ยคอกไปแล้ว1รอบค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะให้ทุกคนเห็นเลยนะคะ ว่าปุ๋ยมีความสำคัญกับพืชมากๆเลยนะ การที่เราใส่ปุ๋ยช้าไปหน่อยเนี่ย ก็ส่งผลต่อขนาดของต้นพืชได้นะคะ นี่ก็เป็นการ แต่อยากทดลองเองนะว่ามันจะแตกต่างกันไหมนะคะ นี่ก็ปรากฏว่าแตกต่างกันจริงๆค่ะทีนี้ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าต่ายจะใส่ปุ๋ยช้ากับ2ล้อยางอันนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังใส่ทันนะคะ เดี๋ยวต่ายก็ต้องขอตัวไปใส่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยคอกหมักที่ต่ายได้เตรียมไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ท่านใดที่ปลูกผักสลัดแล้วก็มีคำถาม มีความสงสัยนะคะ หรือยังข้องใจเรื่องใดก็สามารถส่งคำถามมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ วันนี้พามาชมผักสลัดที่ต่ายปลูกอยู่ในล้อยาง เนี่ยค่ะ ก็จะให้เห็นเลยทั้ง2ล้อยางนะคะ นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แตกต่างกันเลยเนาะ อีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือที่อยู่ในกะละมังสีน้ำเงิน นี่ค่ะ ก็คือทางนี้นะคะ เขาเจริญเติบโตดีทีเดียวค่ะ นี่นะคะ กำลังจะเกิดมาอีกหลายใบนะคะ เนี่ย ให้เราได้กินใบนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมาดูผักสลัดที่ปลูกเองนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มต้นจากการเพาะเมล็ดเอง ปลูกเอง บำรุงเอง ดูแลเองนะ ใครที่ปลูกผักกินเองก็ลองดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ตอนแรกเนี่ย คือต่ายพยายามกับผักสลัดมาหลายรอบมากๆนะคะ ก็ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้โชคดีหน่อยนะคะ ที่แมลงไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยโดนรบกวนเท่าไหร่นะ บางช่วงก็โดนหนอนโดนแมลงเจาะใบเพียบเหมือนกันค่ะ เจอปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ